มีการเว้าหาอีกแล้ว สำหรับอีหลาน้อย ที่บอกว่าอีหลาน้อยเหมือนแม่ผึ้งไหม คุณย่าไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่ง เพิ่นเดี๋ยวคุณย่าจะเอาภาพขึ้นให้นำ เพิ่นมาถามว่า เป็นภาพที่เพิ่นเอาเอาภาพอีหลาน้อยกับแม่ผึ้ง มาวางเฮียงกัน ภาพนั้นรู้สึกว่าจะเหมือนกันเยอะพี่น้องคะบางครั้งอีหลาน้อยก็บ่ได้บ่ได้ ด้วยความเป็นธรรมชาติของน้องก็บางบางอิริยาบถก็อาจที่บ่คือปานใดแต่ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีหลาน้อยมีความเหมือน เอ่อมีความเหมือนในผู้คนบอกว่ามีความเหมือนดวงตาก็คือคิ้วก็คือฟันก็คือ อ่าหน้าผากก็คือ และที่แน่ๆคือความความ entertain อยู่ข้างหน้า แล้วเพิ่นก็เลยถามว่า เพิ่นก็ย้านว่า คนที่โพสต์ก็อาจจะบอกว่า ย้านบอกว่าเป็นเป็นคนเดียวเลยถามคุณย่าก็อยากถามว่าพี่น้องคิดจังใดว่าอีหลาน้อยกับแม่ผึ้ง ตรงไหนที่เหมือนกันมั่ง แต่สำหรับภาพที่เอาขึ้นมานี่คุณย่าว่า เหมือนเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคุณย่าคุณย่าคิดว่าเหมือน รอยยิ้มก็เหมือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คุณย่าร่วมกับ การ entertain หน้าเวทีนำพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ น้องมีความ หลากหลายในการเล่น บนหน้าเวที อ๊ะอายเขาจะมีความหลากหลายของเขาถ้าปล่อยเขา ทำเองเขาจะมีความหลากหลายแต่ด้วยความเป็นหมอลำมง ซึ่งจะต้อง อ่ามีบทบาททุกคนก็เลยเฮ็ดให้อีหลาต้องต้อง อ่าเอาบทบาทนี้ลงถ้าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวๆของอีหลาในอนาคตคุณย่าคิดว่าสิมีคอนเสิร์ตสกุณาพรแบนด์คือย่านุว่าอยู่คุณย่าว่าเพิ่นต้องมีเพราะว่า อ่าถ้าน้องโตไปแต่บ่ได้หรอกล่ะ พ่อจ๋าก็อาจจะเอาไว้พ่อจ๋าหมายมั่นปั้นมืออีหลาต้องอยู่กับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรแต่ต่อไปก็อาจสิฉีกออกไปไปเป็นลำเป็นดนตรีเบิ้นก็บ่แน่รอให้น้องกับพ่อจ๋าแกล่งๆก่อน ถ้าสิไป อยู่วง ไปพุ่นมันก็สิเมื่อยอีหลารอให้อีหลาแข็งแรงแข็งแรงรอให้อีหลาเป็นผู้ใหญ่รอให้อีหลาเฮ็ดดัง น้องบอกว่าน้องก็อยากทำดังอยู่เวลาใส่แมส เวลาใส่แมสแล้ว อ่ามันบ่อยู่ดังบ่ได้รับแมสไว้อีหลาว่าสิยามใดอีหลาสิใหญ่ได้เฮ็ดดัง รับรองเลยว่าถึงตอนนั้นถึงน้องถึงตอนที่อีหลาเป็นผู้ใหญ่ คุณย่าเชื่อว่า อ่ารับงานหลายที่เหมือนป้าแอน แอนอรดีก็อาจจะเฮ็ดให้อีหลาเฮ็ดได้คือกันทำเฮ็ดเหมือนอยู่กับเนี่ยทำสไตล์เดียวกับป้าแอนเนี่ยอีหลาอาจสิเฮ็ดได้คือถ้าจะสิจ้างเสียงวิหคก็ให้จ้างอีหลานำแบบนี้ถ้าถ้าจะทำแบบนั้นเอาอีหลาไปเป็นสกุณาพรแบนบางครั้งอาจจะแตกมาแบบนี้นะพี่น้องค่ะเฮารอเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดหรือพ่อจ๋าจะเอาไว้เป็นสกุณาพรพ่อจ๋าจะเอาเป็นนางเอกโดยตรงเลยในอนาคตธุรกิจวงการหมอลำส่วนมากเขาเจ้าสิเฮ็ดจังซี่พี่บิวจิตรชริยาเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เด้ถ้ามีชื่อเสียงมาจะต้องแยกจ้างก็ก็ก็อยากให้อีหลาเฮ็ดเป็นแบบนี้ล่ะความที่เราอยากให้อีหลาน้อยกับประจำวงกับพ่อจ๋านี่แหละแต่แต่เวลานั้นดึงน้องออกมาแยกค่าค่าจ้างของอีหลาต่างหากคุณย่าคิดว่าอีหลาสิเฮ็ดได้เพราะว่าเด็กน้อยคนนี้จะต้องเติบโตขึ้นไปมีคุณภาพพอที่สิไปเป็นศิลปินเดี่ยวได้เลยเดี่ยวได้เลยอีหลาน้อยถ้าให้เขาทำจริงๆขอให้อีหลาโตก่อนรอให้อีหลาใหญ่เป็นสาวเต็มโตยี่สิบปีขึ้นเขาจะทำได้เลยเด็กคนนี้หรือไม่แค่สิบเจ็ด สิบแปดปีตอนนี้เขาก็สะสมบ่มสะสมความสามารถสะสมประสบการณ์ได้หลายครับพอแห้งแล้วรอให้น้องจากสิบแปด สิบนี่ล่ะคุณย่าคิดว่าอีหลาเฮ็ดได้เลยเพราะว่าตอนเนี้ยได้ยินเพลงอื่นๆออกมาน่ะเขาร้องได้ดีทุกเพลงเลยแล้วก็ entertain เก่งคุณย่าคิดว่าในอนาคตอาจจะเห็นเป็นออกไปเป็นแบบเนี้ยไปเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็จ้างเขามาในในลักษณะเหมือนป้าแอนหรือไม่พี่บิวอย่างเงี้ยน่าสิเฮ็ดได้ถ้าเฮาถ้าเบิ่งดูว่าน้องจะทำได้ไหมเพราะว่าแค่แค่นี้น้องก็เก่งแล้วน้องมีความ entertain เก่งมีความเฉลียวฉลาดมีความเป็นเป็นตัวของตัวเองในการแสดงไม่ต้องรอให้ใครมามามาโน่นนี่นั่นหรือไม่ก็แหย่มาหน่อยเดียวหรือไม่ก็อ่าปูทางให้อีหลาหน่อยเดียวการปูทางให้อีหลาอีหลาก็สิแตกของอีหลาออกไปเสริมด้วยความอ่าด้วยความเป็นธรรมชาติของอีหลาด้วยความเป็นไอเดียของตัวเองเขามาจากหน่อยมันหนาเบิงหนามองพี่น้องค่ะน้องจะมีความพัฒนาของเจ้าของไปเรื่อยๆบ่ว่าสิเป็นโดยเฉพาะความสวยสวยวันสวยคืนเดี๋ยวนี้แต่ไม่ห่วงสวยเวลาไปเกียกขี้ตม <laughs> นี่ก็คือเอ่ออ๊ะอายเขาขายความความเก่งเก่งนี่เก่งอยู่แล้วน้องมีทุกอย่างเลยพี่น้องค่ะบ่ว่าจะเป็นความเก่งไม่ว่าจะเป็นความสวยเอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อความเก่งความสวยเดี๋ยวมีอย่างอีกเอาโผล่มาอยู่เมื่อกี้นี่ ความเก่งความสวยความเป็นธรรมชาติ นี่แหละน้องก็มีครบเลย มีครบเลยสำหรับเป็นศิลปิน แล้วก็เว้าไปไกลความเหมือนของอีหล่ากับแม่ผึ้ง ก็อาจจะเป็นเป็นบุญนำน้องมีบุญแหละน้องก็มีบุญมีกุศลหลายแหละด้วยความที่มีความมีจิตใจที่อ่างดงามเป็นธรรมชาติเป็นเป็นมีมีบุญเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วมีบุญกุศลเป็นพื้นฐาน แล้วก็มีผู้นำมีผู้เปิดทางให้ที่ดีญาณุเรายอมเราเบไตออกมาแล้วนะคะ ว่าคนนี้แหละที่จะส่งเสริมอย่างจริงจัง เพราะว่ามองเห็นความสามารถแล้ว นี่แหละ ศิลปินหลักยังอยู่หม่องนี้ ในอนาคตจะต้องเห็นเป็นคนที่มีหมอลำที่มีคุณภาพแน่นอน และในอนาคต จะเห็นอีหลาน้อยดูแลพ่อจ๋าแน่นอนเลย ความเข้มแข็งความอยากรู้อยากเห็นความช่างเรียนรู้ของอีหลา ความกล้าเฮ็ดกล้าตัดสินใจกล้าสตาร์ทรถรอ กล้าสตาร์ทรถรอพี่แม็กกล้าขับรถกำนันแพกล้าขับมอเตอร์ไซค์ใหญ่พ่อจ๋าซื้อรถไฟฟ้ามาให้ขึ้นขับแต่มื้อแรกน้องจับอิหยังก็ได้ คนคิดว่าอีหลาจะได้รับอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์น้อยแงนๆที่ เอฟ ซี ฝากมาให้เหมือนกัน คุณยาเอิ้นว่ามอเตอร์ไซค์กำนันแพที่เฮาสิมองภาพออก ดูเบิ่งน้องกล้าตัดสินใจกล้าเฮ็ดคุณยายคิดว่าในอนาคต เขาก็จะเป็นผู้นำที่เก่ง สามารถตัดสินใจสามารถบอกคนนั้นคนนี้ สามารถแนะนำคนนั้นคนนี้สามารถตัดสินใจปัญหาใหญ่ๆได้แน่นอนสำหรับอ๊ะอายสกุณาพร เพราะว่าน้องมีครบครบรสเบิ่งสกุณาพรคนเดียวได้ครบรสทุกอย่างทุกแนวพี่น้องค่ะ คลิปนี้คุณยาฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยานะคะ สวัสดีค่ะ